ผมทำมันเต็มที่แล้วแล้วก็มันแพ้ ผมยอมรับในความพ่ายแพ้นะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกมาโดยตลอดให้คนไทยทุกคนได้รับรู้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเที่ยวหลาย ๆ ประเทศ แล้วบางประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่คนไทยบอกว่าเฮ้ยมันอันตรายมันนู้นมันนี้ แต่พอเวลาผมไปแล้วกลับมาเนี่ยครับ มันกลับเป็นประเทศที่ผมชอบมากที่สุด สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับก็ได้รับจากมันบทเรียนนะครับ ก็คือ บางสิ่งบางอย่างเราต้องปิดหู ปิดตาแล้วก็ใช้หัวใจสัมผัส เราปิดหูเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราได้ยินเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เราปิดตาเพื่อเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นภาพที่เขาสร้างหรือเปล่า สิ่งที่เราทำได้คือไปตรงนั้นและใช้หัวใจสัมผัส และบ้านเกิดปัตตานีของผมก็เช่นกัน ผมหวังว่าเพื่อนๆจะไปเที่ยว
ดังๆครับ
ผมหวังว่าเพื่อนๆจะไปเที่ยวบ้านเกิดของผม ผมจะรอต้อนรับ พวกเราจะรอต้อนรับด้วยรอยยิ้ม
ครับขอบคุณมากครับ
ยาซี สุดยอด
พูดถึงปัตตานีแล้วหิวปูเลยนะฮะ มามาคุยกับน้องนิวหน่อยนะครับผมวันนี้เป็นยังไงครับผลงาน ชนะวันนี้ครับ
ก็ ขออนุญาตเร่งไปกันเลยกันนะครับ ก็ ธรรมดาครับวันนี้ผมทำเต็มที่แล้วแล้วก็ผมเชื่อว่ายาซีนก็ทำเต็มที่แล้วครับ ก็ ดีใจมากครับ ก็ขอบคุณโค้ชเอกหัวใจครับที่คอยสอนนะครับในนิดนึงครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เออย้ายผมได้ไว้เงินไปสองครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่ที่เชียร์ แล้วก็ ทำให้ผมมายืนจุดๆนี้แล้วก็ได้แชมป์ไอดอลไฟในวันนี้ผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณตัวครับคุณด้วยครับ แม่โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสัก